สวัสดีค่ะ ครัวตามใจคุณสาห่างหายไปหลายอาทิตย์นะคะ สำหรับวันนี้ก็กลับมาแล้วนะคะ ซึ่งจะมานำเสนอเมนูง่ายๆ เป็นอาหารเช้าของคุณสาค่ะ นั่นก็คือเมนูโจ๊กทรงเครื่องนะคะ มาดูวิธีทำกันได้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำโจ๊กกันนะคะ เราก็จะมาเตรียมวัตถุดิบกันก่อนค่ะ วัตถุดิบของเราก็จะเริ่มจากโจ๊กคนอร์นะคะ แล้ววันนี้เราใช้หนึ่งซองค่ะ ตามด้วยไข่ไก่หมูเด้งนะคะ แล้วก็จะมีเห็ดหอมเราแช่น้ำให้นิ่มแล้วก็หั่นตามชอบค่ะ ต่อไปก็จะเป็นกุ้งสด ต้นหอมซอยนะคะ ปรุงรสด้วยผงรสดีแล้วก็ซุปไก่ก้อนค่ะ และต่อไปก็จะเป็นรากผักชีแล้วก็กระเทียมบุบนะคะ น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว และขิงหั่นฝอยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่พริกไทยโรยหน้านะคะ หลังจากเราเตรียมวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำโจ๊กทรงเครื่องกันได้แล้วค่ะ ใส่น้ำในกระทะนะคะ เพื่อทำน้ำซุปค่ะ ใส่รากผักชีและกระเทียมลงไปค่ะ ตามด้วยผงรสดีแล้วก็ซุปไก่ก้อนนะคะ ใส่อย่างละนิดละหน่อยค่ะ เติมน้ำตาลทรายลงไปค่ะ สุดท้ายปรุงด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ เราจะใส่เครื่องปรุงอย่างละเล็กอย่างละน้อยเท่านั้นนะคะ เพราะว่าโจ๊กสำเร็จเขาก็มีรสชาติอยู่แล้วค่ะ ใส่เห็ดหอมลงไปค่ะ ต้มและเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้ำซุปของเราจะมีกลิ่นหอมค่ะ หลังจากน้ำซุปของเราได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่หมูเด้งลงไปค่ะ ใส่หมูเด้งปริมาณตามชอบเลยนะคะ พอใส่หมูเด้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะต้มหมูเด้งจนกว่าจะสุกนะคะ พอน้ำซุปของเราได้ที่และหมูเด้งสุกแล้วนะคะ เราก็จะยกกระทะออกจากเตาพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาต้มน้ำเพื่อลวกไข่แล้วก็ลวกกุ้งค่ะ พอน้ำเดือดนะคะ เราก็ใส่กุ้งลงไปค่ะ ตามด้วยใส่ไข่ลงไปนะคะ สำหรับไข่เราล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ปิดฝาปิดไฟค่ะ เราจะพักไข่ลวกไว้ก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะแยกน้ำซุปออกมาตั้งไฟค่ะ พอน้ำเดือดเราก็จะเทโจ๊กลงไปนะคะ เราจะเทโจ๊กสำเร็จรูปลงไปทั้งหมดหนึ่งซองค่ะ แล้วก็คนโจ๊กให้เข้ากับน้ำซุปนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณ สองถึงสาม นาทีก็ใช้ได้แล้วค่ะ พอโจ๊กสุกแล้วนะคะ เราก็จะนำโจ๊กเทสลงใส่ถ้วยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะตอกไข่ลวกใส่ในถ้วยโจ๊กนะคะ ตามด้วยหมูเด้งที่เราต้มอยู่ในน้ำซุปนะคะ เราก็จะแยกออกมาวางบนถ้วยโจ๊กค่ะ ใส่กุ้งที่เราลวกไว้ลงไปค่ะ ตามด้วยขิงซอยนะคะ และเห็ดหอมที่เราต้มอยู่ในน้ำซุปค่ะ เราก็จะวางไปในถ้วยโจ๊กนะคะ โรยด้วยต้นหอมซอยให้ทั่วค่ะ ใส่เครื่องเยอะมากเลยค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ สุดท้ายนะคะ โรยด้วยพริกไทยป่นค่ะ โจ๊กทรงเครื่องง่ายๆของครัวตามใจคุณสาก็เสร็จแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ ให้กับครัวตามใจคุณสาด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ